หนุ่ม <laughs> เราพระเก่าๆรุ่นเก่าก็ว่า <laughs> ก็มีคนถามเรื่องบุหรี่เลยน็อต นะมีคำถามค้างไว้ ว่าทำไมถึงสูบบุหรี่ ก็ติดบุหรี่ก็เลยสูบบุหรี่นะ ไม่มีอะไรมาก นะ ถ้าไม่ติดก็คงไม่สูบ นะ ก็มีแค่นี้เนาะ แต่ถ้าจะพูดว่า แค่บุหรี่ก็ละไม่ได้นะ แล้วจะไปละอะไรได้อย่างเงี้ย นะ ก็จะมีคำถามต่อไปหลวงตาก็บอกว่าเราไม่ได้มาละบุหรี่เรามาละโลภละโกรธละหลง นะ ไม่ได้มาละบุหรี่เลย นะทุกวันนี้ก็กินข้าวปกติหิวเหมือนเดิม นะยังละกินข้าวไม่ได้ นะ นะ หนาวเป็นร้อนเป็นเหมือนเดิมนะ นะ นะ
ก็มีเรื่อง ลักษณะของกิริยาท่าทางด้วย
โอ้ ลักษณะของกิริยาท่าทาง นะ ทำไมไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยเนาะ ว่าหลวงตาเนี่ยมารยาทไม่มีใช่หลวงตาไม่มีมารยาท แล้วก็ไม่มีสาระด้วย ก็ชื่อก็พระสิ้นคิดจริงไหม ไร้สาระด้วยแล้วก็ไม่มีมารยาทด้วย ไม่มีสักอย่าง นะ นะ สำหรับว่าเมื่อคนถามเหมือนกันทำไมไม่เหมือนครูบาอาจารย์ เราก็เลยถามว่าทำไมครูบาอาจารย์ไม่เหมือนเราอ่ะ นะ ทำไมเราต้องไปเหมือนครูบาอาจารย์ด้วย นะ พระมหากัสสปะไม่เห็นเหมือนพระอัจฉริเลย ฮะ พระอัจฉริก็ไม่เหมือนกับพระสารีบุตรเลย จริงไหม?